หลวงตาก็เห็นยุคนี้แหละเน็ตไอดอลติดคุกเท่าไหร่ยิ่งเป็นเน็ตไอดอลนะ มันเป็นโลกมันเปลี่ยนไง เพราะคนมันเปลี่ยนไงพระที่มาบวชเนี่ยต้องสำรวมระวัง กิริยามารยาท ขึ้นสู่ธรรมาสน์ต้องสำรวมมองต่ำ อาตมาภาพจะได้แสดงธรรมเทศนา ดับตัณหาราคะพอลงจากธรรมาสน์แม่งเข้ารีสอร์ทกับผู้หญิง มันเป็นอย่างนั้นมึงดูแต่ละคนนะเจ้าคุณ โอ้โหเป็นคนที่น่านับถือน่าเลื่อมใส ไอ้ก๊อฟมันก็เลื่อมใสนี่แหละ ฮะ เลื่อมใสมาก รักมากเลื่อมใสจนรักมากมันก็เลยพาไปบ้านซะ มีแต่ผู้มีกิริยาอันงดงามเลยนะนะมีแต่พระสิ้นคิดนี่นะไม่ได้งดงามเลยพูดก็ไม่เพราะเข้ามา เพราะว่าอีก๊อฟมันเลยไม่มาหากูเพราะกูพูดไม่เพราะคนมันเปลี่ยนยุคมันเปลี่ยน ไปนั่งอยู่ข้างๆโอ้โห นมเบลเลอร์เลยนั่นนะพระก็นั่งอยู่ธรรมาสน์เทศไปด้วยเหลือบไปด้วย เนาะ เอาไปเอามาลงจากธรรมาสน์ก็ขึ้นรถคันเดียวกัน ว่าไงจ๊ะ มันจะน่าเคารพเลื่อมใสตรงไหนวะ อีแอบไงมันเจตนานั่นนะเจตนาชอบโกงคนนั่นนะชอบโกงชาวพุทธเรา เป็นมหาโจรไง ก็ไม่ละอายแก่ใจนะ ต้องรู้ตัวก็สึกไปเลยเนี่ยตั้งแต่ทันวันแรกเนี่ยไม่ต้องไปทำซ้ำซากให้เขาจับได้สึกไปเป็นผัวเป็นเมียอยู่ด้วยกันนะทักสิบคนยี่สิบคนก็ว่ากันไปถ้ามันสนุกมันมันนะนะ เพราะฉะนั้น พวกเราวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เมื่อเห็นโทษเห็นภัยขนาดนั้นนะรีบสำรวมระวังเข้าสู่ศีลสมาธิปัญญาให้ได้เพื่อนำตัวเองออกจาก เพชฌฆาตหรือมัจจุราช นะพวกนี้คืออารมณ์เนี่ยอารมณ์กามราคะตัณหาต่างๆทำอาสวะให้สิ้นให้ได้ อานาปานสติสมาธิเท่านั้น ที่จะกำจัด ภัยอันตรายใจเราได้